สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้องจ๋า สบายดียามแลงยามค่ำๆ เนาะ กับวันที่อากาศเย็นลมหนาวพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยเด้นี่ มืดแล้ว ตอนนี้ 6 โมง สาวหลอยว่าสิไปร้านสีเขียว ร้านบ่าวบอยเนาะ ว่าสิไปซื้อของใช้ บ่ได้ไปอุดหนุนเพิ่นแต่ดนแล้ว เลยสิชวนบ่าวออยไปพี่น้อง ก่อนสิไปก็สิพามาเบิ่งลูกสาวก่อน อัปเดตอาการลูกสาวก่อน เป็นแนวใด เงินเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีมะ สบายดี มือมา ไข้แน่อยู่ ไข้แน่แล้วพี่น้อง นางไข้แน่แล้ว พาไปหาแพทย์ประจำบ้าน สักหมู สักหมา สักงัวแหละ แพทย์ก็ได้
สัตวแพทย์
เออ สัตวแพทย์ นางไข้แน่แล้ว นางนั่งได้
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย คันไข้แน่
เมื่อเช้านี้นั่งบ่ได้
ขอมือ ขอมือ เออ เออ
นางไห้อยู่
ขอมือไหม ขอมือข้างนี้ เงิน ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อย เออ มันดี
นางฮู้ความเด้
ไข้แน่บ่ เกือบบ่รอด
เจ้าสักยาให้
สักไปสองเข็มพี่น้อง สองหรือสาม
มันป่วย
สองเข็ม
ฮอดขวบมาแล้วมันป่วยมาตอนนี้ ยังเหงาอยู่
ไข้แน่แล้ว
มันยากอยู่บ้านนอกพี่น้อง มันบ่ได้มีคลินิก มันมีแต่อยู่สวรรค์พุ้น มีก็ค่ารักษาก็แพงเลย หมานี่
แพงนะ
คิดว่าคันบ่เซาก็
ค่ารักษานี่แพงกว่าคน ยังมีเงินเกือบ
มันมีแต่อยู่สวรรค์พุ้นคลินิกก็ได้พี่น้อง
ไกลเนาะ
แถวบ้านนี่บ่มี แถวปากซ่องก็บ่มี แถวอันอยู่ในเมืองนี่บ่มี นี่แหละเลี้ยงหมา เวลาเลี้ยงหมาเวลามันเป็นหยังมายาก บ่มีบ่อนปัว มันเว้าบ่ได้ จักมันเป็นหยังให้เนาะ ไคแต่ทางดี บ้านสาวหลอยกับบ้านบ่าวบอยน่ะติดกันพี่น้อง แต่ว่ามันคนละเมืองเนาะ บ้านเรานะเมืองไซภูทอง บ้านสาวหลอยเมืองสองคอน ทางละดี คันมาแถวนี้เนาะเฮ้ย รถพวกสู่เที่ยวหลาย มันเป็นทางน้อย ไปค่ำพี่น้อง มันก็นึ่งข้าวเฮ็ดกินแล้ว ตอนมันก็คือว่าบ่ได้เดิกเด้ 6 โมง 7 โมงยัง แต่ว่าส่ำ 8 โมงแลง 9 โมง ความรู้สึกนะ มันเป็นเข้าช่วงยามหนาวแล้ว
9 โมง
สิไปซื้อเครื่องใช้เลยนะพี่น้อง สาวหลอยซื้อน้ำแล้วก็ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ครีมนวดผมอิหยังก็เบิด เฮาบ่ได้ไปซอปร้านบ่าวบอยแต่โดนแล้วเนาะเฮ้ย
แม่น
เลยสิไปอุดหนุนลาว
เบิ่งพี่น้องว่าร้านเป็นจั่งใด บ่ได้ไปแต่เหิงเนาะ ขายดีอยู่บ่
พอได้ขายอยู่ดอก ไคกว่าอยู่ล้าๆ ทางก็ได้เนาะ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ เฮือนฮ้านบ่าวบอย ฮอดทางแว่แล้ว บ่ได้มาแต่โดนแล้วพี่น้อง บ่ได้มาซื้อของซ่อย น้ำเบิดเนาะ บ้านเขาเจ้านะบ้านบ่ใหญ่ แต่ว่าร้านค้าหลายพี่น้อง บ้านเฮามีฮ้านเดียวเนาะ
แม่น
บ้านเขาเจ้ายังว่าพัฒนากว่าบ้านเฮาอีกเลยเนาะเฮ้ย เฮือนเขาเจ้าเริ่มแบบหลังใหญ่หลังใหญ่ขึ้น นี่ฮ้านสีเขียว เห็นแต่บอสนั่งขมก ถึงแล้ว
มาเห็นแต่พ่อเฒ่าอันนั่งผู้เดียวพี่น้อง
นั่งหงอยเหงาอยากกินแกงเห็ดปวก คือจั่งทางนั้นเขาได้เห็ดปวกหลาย
ทางนี้บ่ได้บ่
บ่
มันบ่ออกบ่
ได้แต่มื้อวานนี้
แพ็คเท่าไหร่นะ
แพ็คละ 70 บาท
มีสองแพ็คอีก
ก็เดียวแพ็คละ 12 ตุก
แพ็คละ 12 ตุก
หาเบิ่งกะทิ บ่ได้มาแต่เฮิงแล้วพี่น้อง
ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งร้านใหญ่
เข้าไปเบิ่งโลดพี่น้อง
ไม่ใช่กะทินะ ผมบ่ได้มาซื้อโดนเลยพี่น้อง
สิเอาไปเฮ็ดกินบ่
ไส
กะทินะ
แม่น
สิเฮ็ดหยังกิน เมนูหยัง
ต้มหวาน
หวานมะเทียมนะ
หวานเผือก
หวานเผือก
สบายดีท่านผู้ชม
ทางนี้น่ะบ่ได้กินเห็ดปวกเลยบ่พ่อเฒ่า
ได้กินอยู่มื้อวานนี้
นึ่งปลาไว้
ไปกับพ่อเฒ่ามื้อเช้านี่ก็
ย่าง
ย่างจนขาล้า
โอ้ย เจ้าสิคลอดลูกอยู่ป่า
ได้บ่แถวจอดรถ
เห็ดก็เป็นเห็ดดอกน้อยเนาะ เห็ดปวกจิก ซูมจนสิปวดตาส่องหากับพ่อเฒ่าพี่น้อง มื้อเช้า
มันออกใหม่
อ้าว อีน้อง
อันนี้ก็สิเบิดแล้วเนาะ บ่ได้มาเฮิงเลย กินเนาะ ผมบ่มีบ่ มัดผมนะ
พี่ พี่ ทำพี่ ลงลงลงแรงนะ
เออ
พี่
ไปน้องเทศทำเงินแล้ว
สิมาบังเอิญนี่
แล้วเมือมื้อใด
เมือมื้อใดวะ
เออ ซืนนี่
มื้อซืนนี่บ่
มามื้ออื่น
บ่สบายบ่
เป็นหวัด
เป็นหวัด
เกิน เดี๋ยวเคนขึ้นบ่มื้อน่ะ
แม่นแล้วเคยมี50 บาท
เกิน
ซื้อขนมมาไว้อันโทรไปหาเฮ็ดมื้ออื่นนะพี่น้อง
เผื่อได้ไปหาเห็ดมื้ออื่น
คือสิไปมื้อสุดท้ายแล้วมื้ออื่น
ซื้อข่าวไปนั่นไหม
มีโซนเป็นขนมเนาะ
ซื้ออยู่มื้อเช้าเอง
เอายังไม่ปรุง
จักเลาะเบิ่งก่อน
ดูแล
แนวอยากได้
เลาะเบิ่งเลาะเบิ่ง
มาหาสีดอันน่ะ สีดมดก่อน
ในเฮือนนั่นก็มี
จะซื้อบ่
ตัวข่อยสีด อันนี้สีดมดกับสีดปลวกอันเดียวกันติ
เออ
นี่
สีดได้เว้ย ปลวกมาเล่น
เก็บเสี่ยวยังไงน้อง
เด้ เลือกเอาตินม เพื่อ
เจ้า
ไปหาเห็ด เลือกอยู่
ไม่ให้เจ้าเนี่ย ให้แม่เนาะ
เอาแพ็คหนึ่ง
แม่เรา
นมเปรี้ยว ข่อยมีอยู่แลคตาซอย
เฮ็ดกินแลงกันยังบอส
เป็นแกง
แกงปลา
แกงปลา
เฮากินปลาอยู่ที่พ่อเดือนแต่ปลาลุงโต้ง
เอาหยังอีกเฮ้ย
พอละ
เงินกีบ
น้ำ
บ่
เงินกีบกับเงินบาท ให้เจ้าไล่เบิ่งก่อน เฮาเอาน้ำมันตุกใหญ่นะสองแพ็คเด้อ กับตุกกลางสอง
สิจ่ายแต่ได้กีบ เจ้าสิได้อะไร
จ่ายบาท
จ่ายบาท
จ่ายบาทบ่เนาะ
คันบ่พอจึงสิ จึงตื่มเงินกีบ
ถ้ามีเงินบาทมี 500
คันมันเกินงบ
เกินปี 70 75 75
เฮ็ดออกลาย
มาเบิ่งเครื่องดื่มพี่น้อง
ว่านี่คือไปได้ตาหนึ่งก็หนึ่งมาได้
แล้วไม่ได้ตาเปล่า
อันนี้ไม่ได้ไม่กินเนาะ
นี่โซนเครื่องดื่มพี่น้อง
น้ำแพ็คหน่อยกัน 140 เนาะ
สิเหลือหรือบ่พอมื้อนี้
สิเหลือหรือบ่พอบ่
มื้ออะไรเนี่ยเกิดขึ้น
น้ำแพ็คใหญ่สองแพ็ค
ฮะ
น้ำแพ็คใหญ่สองแพ็ค น้ำแพ็คน้อยสองแพ็ค
65 บาท
โอ้ย คือสิเบิดเท่านี้นะแม่ สงสัย
เบิดแล้วล่ะ
คิดบ่ออก
คิดบ่ออกพี่น้อง แนวนี้แหละ คือเข้าในเมืองคือกัน เวลาสิซื้อหยังแล้วเข้าไปแล้วบ่ลืม บ่มี ลืม อันนี้ขนม
575
สาหร่าย
โลแลนด์นะ
สาหร่ายเถ้าแก่น้อย
แต่ได้น้ำนะ
ที่เหลือ
โซนนี้เป็นโซนมาม่า
145 บาทนะ เอาจ่ายกี่ เห็นบ่
ล่าสุด คนขายเครื่องงงพี่น้อง
ล่าสุด
เออ
เอามันเหลือ 175
75 นี่ก็
145 บาท เจ้าก็ไล่ 100 หนึ่ง
เอา เท่าใด เพราะว่าเรามีเงิน 500 แล้วก็จ่ายเข้ามา 500 แบบนั้น
แล้วก็ลบออก ขาดเท่าใดบาดนี้
575 45
75 บาทนี่ จักบาท เออ จักพัน
คูณไปดิ
ก็บวก เออ ตัวนี้ 70 พัน
คือต้น 70 พันนี่ ไล่เงินกีบเลย
เจ้าก็ 100 หนึ่งก็ได้เท่าไหร่
70
70 คูณให้อัน 75 บาท
ขาดเท่าใดเงินบาท แม่เฒ่า
ขาด
เอา 100 หนึ่ง 70 มาคูณให้
75 บาท
ขาด 75 เอา มันยาก
เออ แต่มาแล้วก็จ่ายเป็น 70 พันก็จบ
อ้าว
เอา มันจังบ่ปวดหัว
โอ้ย
จบข่าว
ต้นตอน
จักเงินกีบเงินบาทพี่น้อง ซื้อสองอย่างแล้วมัน
30 เนาะ
อยากหลงเลย
อายุบ่นี่นะ
หยังนะ สาหร่าย
เช่ากิน
เอาใส่ตรงไหน
นานๆ มาช็อปที
บ่ คันไล่เงินบาท เงินบาทนะเฮาอะไรจะคันสิมาคูณ โอ้ย
เงินกีบมันผัดหลายหั่นเด้
มันเก่งตัวเลข
จริงๆ อะเงินมันลงแล้ว แต่ว่าเท่าไหร่ตามที่เรทเงินที่เฮาตอนเฮาซื้อมาเลย
แม่น
68 เดี๋ยวนี้เนาะ แต่ว่าแถวตลาดนะ 65
68 บ่ พ่อเฒ่าไปเปลี่ยน
เขาซื้อเครื่องมา
เขาเปลี่ยนมื้อนะ 66 มื้อก่อนๆ พุ้น ขึ้นไปซื้อหัวหาร
เฮ้ย จอย เอาน้ำขึ้นมาเลย
เบิ่งของ
ผู้สาว ป๊าด กล้ามใหญ่
อาบน้ำสระผมเลย
<laughs>
บ่ได้ไปหาเห็ดบ่เฮ้ย
ไปบ่ ไปหาเห็ด
ยังบ่ได้เข้าป่าเลยสองสาว
โอ้ ครบแก๊งแล้วพี่น้อง
10 ปลาย
มื้อเดียวแล้วบ่
ยัง อันนี้มีหลายแจอยู่
ยังหลายแจอยู่
ไม่มีการ อันนี้ก็ 8 ไฮ่นี่ก็ได้นะ
ของยายรุ่นนั่น เราก็รูปกว่าปีแล้วอยู่
ฮะ
ข้าวปีนี้มันขี้ร้าย
35 สอบ
มันอยากเป็นเพลี้ยเป็นหยัง
หาให้ มันก็สิประมาณ 50 นี่แหละ
เราแล้วเบิดบ่ ของเรา
บ่
แถวของเราอันเด้
แถวของเราอันเด้ บ่อนติดกับหนทางนั่นน่ะ ย่างลง
แต่ว่าอันข้าวกลางเราบ่ได้ใส่บ่ เราใส่แต่ข้าวดอบ่
เราใส่แต่ข้าวเตี้ยแดง
แล้วเราน่ะแล้วบ่แล้ว เหลือแต่ตะกร้าบ่
เหลือแต่ตะกร้ากับนา เราเฮ็ดนาเขาเจ้า เราเฮ็ดสองท่งเด้
แนวนั้นบ่
เออ เราเฮ็ดนาเขาเพิ่ม นาเขาอยู่บน
ปีแล้วนี่นาแถวเดียวเราได้
ใกล้กันนั่น
60 เนาะ
แม่น
ยังเหลือแต่ตะกร้าก็ยังสิได้
ทางลุ่มก็บ่ได้งามปานใดนี่นะ
เป็นเพลี้ยอยู่ทางนี้
คนหยิบกระดอกกระเดี้ย
อยู่หน้าเถียงนา
มือเดียว
อยู่หน้าเถียงนา 10 ไฮ่ ตัวที่มันกำลังสิสุก ที่กำลังสิได้เกี่ยวอยู่ อันนี้ 8 นี่
เขาสุกดับ
70
คนน่ะหุ่มผึกมื้อเดียวเลย บ้านเดียวบ่เนี่ย
ก่อนสิเอานั่น สี่ห้าหก สี่ห้าหกหมู่บ้าน
อื
ก็จะมานะ ก่อนสิเอานะ เขาคิดว่าเขาบ่ได้เฮ็ดกับเขาเด้
เออ สบายอยู่เนาะ เขาจะกินข้าวเที่ยงแล้วมาพี่
แม่น
เออ เขากินข้าวเที่ยงแล้วมาพี้
เขาก็จ้างแต่ 100 เดียวเด้
ส่งข้าว
จ้างส่งหนึ่ง ถ้าเบิดมื้อไผสิไปไหวบ่
แม่น
จะไปล้มงัวผมบ่
เออ
นี่แหละ
คนจะคน
40 ปลายที่มาน่ะ
สมบุญ
รวมคนเฮากับ 50 กว่าเนาะเนาะ
สมบุญหนึ่ง
หน่วงหน่วง ไปแต่เขากับบ่มีหยังอะ บ่มีหยัง
เออ บ่มีหยัง บัดคนบัดมัดได้บัดนี้ มื้อเดียวอีก
สิได้เกี่ยวอีกรอบหนึ่งก็สิได้พัก แล้วก็สิรอเขาอัน
สาม
กลาง
เออ
เขาบ่เลยไปใส่ข้าว 11 ทางก็ออก
มีแต่พอเทเลินแล้ว ใส่ข้าว 11 จนสิเบิดท่ง
ไปเมือ
ไป
มาก็ได้ ทางจะมาฮอด เฮ็ดหยังยาย
มาที่ย่างหาแม่ก็สิไปแล้ว ไปสิละ ไปกินกัน
จะสิไปหยัง
งานบุญจ้า ไปเลยพี่น้อง เขาจ่งกระปุ้นไปให้ เขาให้ไปกินกระปุ้น เขามานำเลยรอบหนึ่ง
มานำรอบหนึ่ง เปื่อยแล้วมาสิปิ้งเอง
บ่เละบ่หน่อย
สิเละอยู่ มันเปื่อยอยู่
เปื่อย ก็เปื่อยว่าสิปิ้ง
คันเจ้าบ่กิน เฮาก็บ่ปิ้งหลาย สิกินบ่เบิด
ปิ้งสองอันเนาะ
ปิ้งหลายไปกินบ่เบิด
กิโลแม่นกไว้
จับดู ปิ้งสามองค์ก็พอ เปื่อยอยู่เนาะ
เปื่อยแล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดกินก่อน ปิ้งเอาดอกน้อย ทอดมื้อนั้นจักอะไรบ่แซ่บ
ทอดมื้อน่ะบ่อยากแซ่บ ปิ้งเอา จ้ำแจ่วน้ำปลา ค่ำมาแล้วก็ได้ยินเสียงจิหลีจิหล่อเงียบ
เงียบ ยาม ก็เป็นบาดมือ
ลมบ่ค่อยแรงเนาะมื้อนี้ กลางคืนมาลมบ่ค่อยแรงปานใด ปกติเมื่อวานนี้หิวๆอยู่เด้อพี่น้อง ลมอึนๆเลย
บ่บ่อยถามข้อยว่าคือมาค่ำทั้งก็เฮ็ดกินแล้วอะอยากว่าว่าอัน ทั้งก็นึ่งข้าวแล้ว ทั้งก็เฮ็ดกินค่ะเฮ็ดกินแล้วแล้วอะ มืดไปอีกอยู่ไห้
ไปทางใด
ทั้งเก่าเลย
ไปก็ไป
มือสุดท้าย มันคือสิเศร้า หนาวอยู่บ่พี่น้อง อยู่ฝั่งนะอากาศเย็นอยู่บ่ อยู่พี่นั่น ลม ได้ยังกินแลงพี่น้อง
จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องแต่ละมื้อก็ได้ เบื่ออาหาร เบื่ออาหารเบื่อกับข้าว
กินไปจั่งซี้แหละ ปลา หลายมื้อแล้วกินปลาก็ได้
เสียบไม้ย่าง ปีกไก่
ปีกเต็มมันเลยนี่ แพ็คหนึ่ง 60,000
90 บาท
60,000 เนาะ เท่าไหร่
90 บาท
90 บาท แพ็คอันหนึ่งนะพี่น้อง แพงเลยอยู่พี้นะ อยู่พุ้นขายเท่าไหร่ บ้านเฮาน่ะแพงเนาะ
แม่น อิหยังก็แพงพี่น้อง
อีแม่
ค่ำมาแล้วก็เงียบ ลมบ่ค่อยแฮงปานใด แต่ว่าอากาศเย็น ปิ้งบาดนี้ คนละปีกบ่ คนละปีกพี่น้อง เอามาปิ้งอยู่นอกเลยเด้ ย้ายสำมะโนครัวมาแล้ว กินกับแจ่วเนาะ พอได้แล้วข้าวย้อน ของถ่าแต่มื้อเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเอ้ย จะเกี่ยวให้มันแล้วนะ
แม่น
ข้าวเฮาประมาณ 2 ทิตย์ 2 ทิตย์ปลายพุ้นจัก แต่ว่าน้ำน่ะแห้งเบิดแล้ว เหลืออีกน้อยเดียวเนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าผู้ใดสิได้เป็นแชมป์ปีนี้ ข้าวไผสิงาม ไผสิได้ข้าวหลาย หรือว่าไผสิได้น้อยกว่าเก่า หรือว่าไผสิได้หลายกว่าเก่า
สาวหลอยใส่กับอีแม่บางคำ เขาจะเอามาขาย
มันบ่ค่อยมันนะพี่น้องยามนี้
แต่ว่าไข่เด้อนี่
ไข่บ่
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง จับ
เออ ไข่อีหลีนี่น่ะ
บ่ น้ำมัน
น้ำมันมัน
ใส่โตไข่ เชื่อหน้าเชื่อตา
ไข่บ่ ยามนี้ก็ไข่บ่
ยามนี้แหละมันไข่
เออ เด้เนาะ ไข่ เกือบเสียหน้าเสียตาพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง หากินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน พรุ่งนี้ป่าแตกอีกเช่นเคยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปทางใด เดี๋ยวพ้อกันพรุ่งนี้
คือเก่าเนาะ พี่น้อง คือเก่า ฝากเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้งแหน่เด้อพี่น้อง ขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวหลอยเนาะ สบายดี
สบายดี